ผมก็เอาผ้าเนี่ยมากดแผลไว้นะฝ่าหิมะเนี่ยเดินขึ้นเขาไปที่โรงพยาบาลแน่ใจแล้วเหรอที่จะให้หมอตรวจเนี่ยเพราะแค่หมอดูแผลอย่างเดียวเนี่ยก็เหรียญแล้วนะเขาก็อาจจะเรียกเก็บค่ามัดจำหรือว่าพวก security deposit ผิดกฎหมายนะครับถึงแม้ว่าผมจะรู้ว่าโดนเอาเปรียบก็ตามนะผมก็ต้องยอมจ่ายค่าอะไรต่างๆที่เขาเรียกครับ ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบิร์ดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหม สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมเป็นคนไทยที่ทำงานที่แคนาดา ในสายแอนิเมชันและก็ Visual Effects ปัจจุบันอยู่ที่เมืองมอนทรีออลครับ วันนี้นะครับผมอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆให้ฟังนะครับว่ามาแคนาดาตอนแรกๆเนี่ยผมเจอปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งผมคิดว่าเป็นหัวข้อที่คนไม่ได้พูดถึงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่คิดจะย้ายมาที่แคนาดา หรือถ้าย้ายไปประเทศอื่นก็สามารถใช้เป็นแนวทางคร่าวๆได้ครับ ซึ่งในหัวข้อนี้นะครับผมคิดว่าจะแบ่งเป็นหลายตอนเลย แล้วปัญหาที่ผมจะโฟกัสในวันนี้นะครับก็คือค่าใช้จ่ายแฝงครับแต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ยังไง ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำทุกวิดีโอเลยนะครับ ถ้าได้กำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ ผมจะชื่นใจมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายแฝงในส่วนของห้องเช่าครับ ในกรณีของผมนะครับ มาทำงานที่นี่นะ ทางบริษัทนะครับเขาก็จะหาที่พักชั่วคราวให้ผมก่อน 2 อาทิตย์ แต่สำหรับผมนะครับ เวลา 2 อาทิตย์เนี่ยมันไม่เพียงพอเลยกับการที่เราจะหาห้องพักระยะยาวที่ใหม่ ไหนจะต้องทำงาน ไหนจะต้องจัดการกับเอกสารอะไรต่างๆ และที่สำคัญต้องปรับตัวกับการอยู่อาศัยอีก และสัญญาห้องเช่าที่มอนทรีออลนะครับ ส่วนมากจะอยู่ที่ 1 ปี ถ้าเรารีบดูห้องไม่ดี แล้วเกิดไปเซ็นสัญญาเช่า ถ้าเกิดได้ห้องไม่ดีมาเนี่ยเราจะติดกับห้องนี้ไปอีกนานเลยครับเพื่อที่ผมจะยืดเวลานะครับในการหาห้องเช่าระยะยาวนะ ผมเลยเลือกที่จะหาห้องเช่าระยะสั้นผ่านแอปที่ชื่อว่า Airbnb ครับ ซึ่งแน่นอนนะครับห้องพักระยะสั้นพวกนี้เนี่ยจะมีราคาที่แพงกว่าห้องปกติมากเลยครับ แม้ว่าทางแอปเนี่ยเขาจะมีส่วนลดให้ก็ตามนะครับ ห้อง Airbnb ที่ผมเช่าในตอนนั้นนะครับเมื่อประมาณ 5 ปีก่อนนะที่ผมมาที่นี่เนี่ยเป็นห้องสตูดิโอเล็กๆครับมีเฟอร์นิเจอร์ให้พร้อม แต่ว่าตึกเนี่ยเก่ามากเลย หลังจากที่หักส่วนลดแล้วนะครับจะตกอยู่ที่ประมาณ 1,800 เหรียญต่อเดือนครับซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างขูดเลือดขูดเนื้อเลยทีเดียว ห้องที่ผมเช่าในตอนนี้นะครับเซ็นสัญญาเมื่อประมาณ 3 ปีก่อน เป็นห้องสตูดิโอขนาดปานกลาง มีเฟอร์นิเจอร์ให้พร้อม ค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตจะรวมอยู่ในค่าเช่า ตอนนี้ผมจ่ายเดือนละ 1,000 กับ 15 เหรียญครับแต่เพราะว่าความจำกัดของเวลาในตอนนั้นนะครับก็ช่วยไม่ได้ครับ ก็ต้องกัดฟันเอาห้องนั้นไว้ก่อนครับ ไม่งั้นเนี่ยผมคงไม่มีที่ซุกหัวนอนแน่นอน ยิ่งช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วด้วยนะครับ โอ้โห จริงๆเนี่ยมีเรื่องมากกว่านี้นะครับที่ผมยังไม่ได้เล่านะทำให้ผมมีเวลาหาห้องเช่าระยะสั้นห้องใหม่เนี่ยแค่ 2 คืนเท่านั้นเอง แต่เดี๋ยวผมเก็บไว้เล่าในโอกาสหน้าแล้วกันครับแล้วพอเราได้ห้องระยะยาวแล้วนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะไปเซ็นสัญญาตอนกลางๆเดือน เราก็อาจจะยังไม่สามารถย้ายเข้าไปในห้องใหม่ได้ทันที เพราะฉะนั้นนะครับเราก็อาจจะต้องเช่าห้องเช่าระยะสั้นเนี่ยต่อไปอีกสักพักหนึ่งเพื่อรอที่จะเข้าห้องใหม่ และก็อาจจะต้องเผื่อวันไว้อีกหน่อยครับเผื่อที่จะย้ายของเข้าห้องใหม่ด้วยอะไรด้วย แล้วเวลาตอนเราหาห้องเช่าระยะยาวนะครับบางทีเจ้าของห้องเนี่ยเขาก็อาจจะเรียกเก็บค่ามัดจำหรือว่าพวก security deposit อะไรพวกนี้ด้วย ซึ่งที่จังหวัดที่ผมอยู่นะครับที่คิวเบกเนี่ยการเรียกเก็บค่า security deposit หรือว่าค่าอะไรอื่นๆ นอกจากค่าเช่าเดือนแรกตอนเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยผิดกฎหมายนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะสามารถร้องเรียนได้ในส่วนนี้ แต่การหาห้องเช่าเนี่ยครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ กว่าจะเจอห้องที่ถูกใจแล้วก็ต้องไปหาห้องแย่งกับคนอื่นอีก ถ้าเราต้องการห้องจริงๆในสภาพความเป็นจริงเราก็ทำอะไรไม่ได้มากครับ ร้องเรียนไปก็ใช้เวลา แล้วถ้าเกิดเรารีบหาห้องก็ไม่ทันกินอีก และถ้าไม่จ่ายค่าอะไรที่เขาเรียกเก็บเนี่ยครับเขาก็ไม่ให้ห้องกับเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าผมจะรู้ว่าโดนเอาเปรียบก็ตามนะ ผมก็ต้องยอมจ่ายค่าอะไรต่างๆที่เขาเรียกครับเพื่อที่จะได้ห้องนั้นมาพอเราได้ห้องเช่าระยะยาวแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นห้องเปล่าเนี่ยเราก็ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านครับ อย่างที่ต้องซื้อแน่ๆนะครับก็คือเตียงครับ ก็จะมีโครงเตียง ฟูก หมอน ผ้าห่มเอย ผ้าปูเตียงเอยอะไรเอย และถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ถ้าไม่แน่ใจว่าที่หอเนี่ยมีปัญหาเรื่อง bed bug หรือเปล่า ก็ให้ซื้อพลาสติกหุ้มฟูกเตียงอีกชั้นหนึ่งครับกันไว้ก่อน หรือถ้าเกิดอยากประหยัดในช่วงแรกๆนะครับ ผมก็เห็นพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาใช้เตียงยางอัดลมนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ น่าจะเป็นมาตรการชั่วคราวที่ดีเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่อง bed bug ด้วย พอเราเก็บตังค์ได้มากพอเราก็ไปซื้อโครงเตียงฟูกเตียงอะไรดีๆอีกทีหนึ่งแล้วพอเรามีห้องแล้วนะครับ แน่นอนครับเราก็ต้องทำความสะอาดห้องเนาะเราก็ต้องซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดห้องเข้าบ้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดเอยไม้ม็อบเอยน้ำยาขัดพื้นเอยแปรงขัดพื้นเอยอะไรเอยและที่สำคัญนะครับที่แคนาดาเนี่ยทานข้าวนอกบ้านเป็นอะไรที่แพงมากเลยครับนอกจากค่าอาหารแล้วเนี่ยเราก็ต้องจ่ายค่าภาษีแล้วก็ค่าทิปอีก ซึ่งที่มอนทรีออลนะครับค่าทิปอาหารเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10-15% ครับเพราะฉะนั้นเพื่อความประหยัดนะครับเราก็ต้องทำอาหารเองที่บ้านใช่ไหมครับแต่ก่อนที่เราจะทำอาหารเองที่บ้านได้เนี่ยเราก็ต้องมีอุปกรณ์ครัวครับไม่ว่าจะเป็นกระทะตะหลิวเขียงเอยมีดเอยอะไรเอยจานชามช้อนส้อมเราก็ต้องซื้อเข้าบ้านอีก และที่สำคัญนะครับแน่นอนครับตอนมาแรกๆเนี่ยเราจะยังไม่มีเครื่องปรุงพร้อมนะค่าเครื่องปรุงเนี่ยก็ไม่น้อยเลยครับกว่าผมจะค่อยๆซื้อเครื่องปรุงครบอะไรครบเนี่ยก็หมดไปหลายตังค์เหมือนกันก็จะเห็นนะครับว่าตอนที่เรามาแรกๆเนี่ยเราจะต้องเสียค่าอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากเลย ซึ่งเสมือนกับเป็นการลงทุนครับเพื่อที่จะประหยัดในอนาคต และที่สำคัญนะครับก็คือค่าปรับตัวครับซึ่งหมายความว่าแน่นอนครับเรามาที่สถานที่ใหม่เนี่ยเราจะยังไม่ค่อยรู้อะไรดี เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะสามารถทำอะไรเพื่อที่จะประหยัดได้บ้าง เพราะฉะนั้นช่วงที่เรามาแรกๆนะครับเราก็อาจจะต้องจ่ายค่าอะไรต่างๆมากกว่าความจำเป็นครับอย่างตอนที่ผมมาแรกๆนะครับโอ้โหผมจ่ายค่าโทรศัพท์เนี่ยแพงมากเลย ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้จักค่ายโทรศัพท์ของที่นี่ แล้วก็ไม่รู้ว่าค่ายไหนดีไม่ดี เจออันไหนก็เข้าไปทำเลยครับ แล้วเขาแนะนำโปรโมชั่นอะไรมา ผมก็เอาแบบนั้นเลย สุดท้ายค่ามือถือที่ผมจ่ายนะครับในช่วงที่ผมมาแรกๆนะอยู่ที่เดือนละประมาณ 90 เหรียญเลยครับหลังภาษีนะครับแต่พอผมอยู่นานขึ้นเนี่ยพอรู้ว่าค่ายไหนสัญญาณดีอะไรดี แล้วก็ราคาสมเหตุสมผล ผมก็ไปเปลี่ยนค่าย ก็สามารถลดค่ามือถือได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวครับแล้วค่าใช้จ่ายแฝงสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดในวันนี้นะครับก็คือค่าเหตุการณ์ฉุกเฉินครับเรื่องที่ผมจะเล่านะครับผมแอบอายนิดนึงนะแล้วก็เป็นเรื่องที่มีความเลือดสาดนิดนึงถ้าเกิดใครไม่อยากฟังอะไรเกี่ยวกับเลือดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเวลาไว้นะครับที่หน้าจอเพื่อนๆก็สามารถกดข้ามไปได้เลย จะได้ไม่ต้องฟังเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะให้เวลากดข้ามนิดนึงแล้วกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่นะ ตอนแรกๆนะครับที่ผมมาที่นี่เนี่ยผมยังทำอาหารไม่เป็นนะ ผมก็จะต้องพึ่งพวกอาหารกระป๋องเป็นซะส่วนใหญ่ และมีครั้งหนึ่งครับที่ผมเปิดฝากระป๋องเนี่ยแล้วผมไม่ได้ระวังนะ แล้วฝากระป๋องเนี่ยเจาะเข้าไปในนิ้วผม เจาะเข้าไปลึกเลยครับแบบผมเห็นกระดูกเลยนะ เลือดก็กระจายเลยครับ ผมก็เอาผ้าเนี่ยมากดแผลไว้นะ ตอนนั้นนะครับโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ผมที่สุดนะ จะอยู่บนเขาครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยหิมะก็ตกด้วย ผมก็ต้องฝ่าหิมะเนี่ยเดินขึ้นเขาไปที่โรงพยาบาลพอไปถึงก็ไปส่วนที่เขารับคนไข้ฉุกเฉินนะครับ รอสักพักใหญ่ๆ แล้วก็คุณหมอก็เรียกเข้าห้องไป พอเข้าไปในห้องนะครับ คุณหมอเนี่ยเขาก็ถามก่อนเลยครับว่าผมเนี่ยมีประกันสุขภาพไหม ซึ่งตอนนั้นผมมาที่แคนาดาใหม่ๆนะครับ ผมก็กำลังรอบัตรประกันสุขภาพของทางจังหวัดอยู่ ประกันก็ยังไม่ได้ครอบคลุมนะ ผมก็เลยตอบคุณหมอไปครับว่ายังครับยังไม่มี คุณหมอเขาก็บอกว่าแน่ใจแล้วเหรอที่จะให้หมอตรวจเนี่ยเพราะแค่หมอดูแผลอย่างเดียวเนี่ยก็800เหรียญแล้วนะ ยังไม่รวมค่ารักษา ถ้าไปคลินิกเนี่ยจะถูกกว่านะ จะอยู่ที่ประมาณ400เหรียญ อันนี้คือราคาเมื่อ 5 ปีก่อนนะครับ ผมก็อึ้งนะครับ พูดอะไรไม่ถูกเลยนะ เพราะว่ามันเป็นราคาที่แพงกว่าที่ผมคิดไว้มากเลย แล้วคุณหมอเขาก็เห็นผมเครียดแหละ คุณหมอเขาก็พูดขึ้นมาว่าอ่ะไหนไปโดนอะไรมา โชว์แผลให้หมอดูหน่อยสิ ผมก็โชว์แผลให้คุณหมอดูนะครับ แล้วก็บอกกับคุณหมอว่า พอดีว่าผมเปิดกระป๋องอาหารนะครับ แล้วก็ส่วนที่เปิดเนี่ยเฉือนเข้าไปในนิ้วผมครับ โอเค หมอดูให้แล้วนะ แผลเนี่ยถูกตัดอย่างค่อนข้างสะอาด ไม่น่าติดเชื้ออะไร แล้วคุณหมอนะครับเขาก็เอายากับผ้าพันแผลมา แล้วก็ทำแผลเบื้องต้นให้ และสุดท้ายนะครับคุณหมอเขาก็ยื่นหลอดยาที่เหลือกับผ้าพันแผลให้ แล้วก็บอกว่าก็เปลี่ยนผ้าพันแผลเองอะไรเองนะ ไม่ต้องมาให้หมอดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไร ส่วนค่ารักษาไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องจ่ายก็เดินออกไปได้เลย โอ้ผมก็ขอบคุณคุณหมอนะครับ แล้วก็เดินออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านไปครับ ผมก็รู้สึกดีมากเลยครับที่เจอคุณหมอที่มีจิตเมตตากรุณานะ เป็นเหตุการณ์ที่ผมประทับใจมากเลยครับที่มาที่แคนาดาเนี่ย ก็จากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับผมก็ยังมีแผลเป็นอยู่ที่นิ้วนะ พอเห็นแผลที่ไรนะครับก็ทำให้ผมนึกถึงคุณหมอนะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยจริงๆ แต่ในกรณีเพื่อนของผมนะครับโชคไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับพอดีว่าแฟนของเพื่อนผมนะครับจากต่างประเทศนะครับมาเยี่ยมที่แคนาดา แล้วระหว่างการเยี่ยมนะครับแฟนของเพื่อนผมเนี่ยเขาปวดท้องก็เลยต้องไปที่โรงพยาบาล แต่ว่าเพราะว่าไม่มีประกันสุขภาพครับก็เลยต้องเสียค่ารักษาไปทั้งหมด 2,000 เหรียญเพราะฉะนั้นใครที่วางแผนที่จะมาที่แคนาดานะครับโดยเฉพาะคนที่คิดจะมาเที่ยวนะครับประกันการเดินทางนะครับก็สำคัญมากๆเลย ก่อนมาก็ทำจากที่ไทยไว้ก่อนเลยครับจะได้อุ่นใจ แล้วถึงแม้ว่าจะมาที่นี่มาทำงานหรือมาเรียนก็ตามนะครับช่วงแรกๆนะครับที่เรากำลังรอประกันสุขภาพจากทางจังหวัดหรือว่าทางบริษัทเนี่ยเราก็ควรจะซื้อประกันสุขภาพระยะสั้นของที่นี่ไว้ก่อนครับเขาก็จะมีขายนะครับที่แคนาดาเนี่ยแต่ว่าผมจะไม่มีข้อมูลในส่วนนี้นะเพราะผมไม่เคยซื้อ ก็ถ้าเกิดใครเคยซื้อประกันสุขภาพระยะสั้นที่แคนาดาก็มาคุยกันได้นะครับทางหน้าใต้ของวิดีโอน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนเลย สรุปนะครับใครที่วางแผนที่จะย้ายมาที่นี่นะก็อย่าเอาเงินมาแบบพอดีที่จะจ่ายค่ากินอยู่แบบเดือนชนเดือน ถ้ามีทุนทรัพย์นะครับก็อยากแนะนำให้พกเงินเผื่อมาด้วยเยอะๆเลย ไม่ว่าจะเพื่อซื้อของอะไรต่างๆเข้าห้อง หรือว่าเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบที่ผมเล่าให้ฟังก็ตาม โอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาพอแค่นี้กันก่อนดีกว่าครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับและเพื่อนๆที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศ หรือว่าเคยอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยเจอค่าใช้จ่ายแฝงอะไรบ้างครับผมก็อยากชวนเพื่อนๆมาคุยกันนะครับที่ทางด้านใต้ของวิดีโอ ผมเนี่ยครับก็ชอบอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆมากๆเลยนะ แล้วก็ในวิดีโอนี้นะครับเสียงผมอาจจะอู้อี้อู้อี้หน่อยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่หายป่วยนะจากวิดีโอที่แล้วเนี่ย ข้อเสียของที่นี่อย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่พอผมป่วยที่นี่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ากว่าจะหายเนี่ยใช้เวลานานกว่าที่ไทยมากเลย แล้วขออีกทีนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ยังไง ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ นอกจากจะเป็นกำลังใจให้ผมแล้วนะ มันจะช่วย channel นี้ได้มากเลยทีเดียวครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ น่าจะได้แล้วมั้งนะ โอเค